เป็นเรื่องราวที่น่าตกใจนะฮะสำหรับเหตุเพลิงไหม้ณโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับที่ล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่เร่งอพยพผู้ป่วยโดยเบื้องต้นนะฮะคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรติดตามกับคมชัดลึกครับในวันนี้ 14 สิงหาคมครับเมื่อเวลา 13:30 น.เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณชั้น 15 อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ 150 โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ เจ้าหน้าที่นั้นรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ได้ช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดภายในตึกออกมายังพื้นที่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอศรีราชาครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยอำเภอเมืองศรีราชา รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และก็อุปกรณ์ดับเพลิงเข้าตรวจสอบและระงับเหตุเพลิงไหม้ยังจุดเกิดเหตุแล้วสำหรับอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ 150 ปีนั้นเป็นศูนย์รักษาพยาบาลแห่งภาคตะวันออกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเป็นอาคารขนาดใหญ่สูงทั้งหมด 26 ชั้น เนื้อที่ประมาณ 158,426 ตารางเมตร สามารถให้บริการผู้ป่วยนอกมากกว่า 8,000 คนต่อวัน และมีเตียงรับผู้ป่วย 745 เตียงครับขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วเหลือเพียงกลุ่มควันบริเวณชั้น 15เบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่พยาบาลทราบว่าบริเวณชั้น 15 นั้นเป็นชั้นสำนักงานไม่มีผู้ป่วยอยู่แต่เนื่องจากมีกลุ่มควันจึงทำการย้ายผู้ป่วยออกจากตึกส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรโดยมีประกายไฟมาจากบริเวณฝ้าก่อนที่จะเกิดเป็นกลุ่มควันขึ้น
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ